คนเมืองยศบอกว่าพรุ่งนี้แวะนอนได้แอดมินวิทูลอ๋อ พรุ่งนี้แวะนอนไม่ได้เอียงแม่พรุ่งนี้แวะนอนไม่ได้มันเอียงพรุ่งนี้แวะนอนไม่ได้ อ๋อหมายถึงกินกาแฟเยอะบอกคุณแม่ คนเมืองยศค่ะจากนุกแพรวนะครับ แพรบอกว่า17 17แมนบ่ล่ะ17แท้บ่ ไต่เต้าขึ้นมาแล้วครับไต่เต้าขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมา ให้ได้30นะแม่ สวัสดีครับคนดีที่ถูกลืมนาน17เนี่ย ดีครับคุณย่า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 กดไลค์ให้เป็น17ด้วยครับคุณย่าหรือว่าคุณย่ามานานแล้วอีกนะคุณย่าบอกมานานแล้วคุณย่าบอก ดอกเข็มงามเนาะงามครับงาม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  ขอบคุณครับคุณย่ามาแล้ว17แล้ว ตาลขมมี3หลังกดได้ล่างเดียวตาลขมเจ้าอย่ามาหัวหลอดอ่ะ อกหักดังเปาะดังเปาะ <laughs> สัญลักษณ์สัญลักษณ์ปนัดปนัดจากคนดีที่ถูกลืมน้องแบวบอกคนดีที่ถูกลืมค่ะนั่น สวัสดีค่ะคนดีที่ถูกลืมจากสาวออนบ้านนา สาวออนจะเป็นคนตลกเจ้าคือบ่ให้ ข่อยหัวน้ำเนี่ยข่อยคือจะไม่บอกให้เจ้าหัวอยู่ สวัสดีค่ะเทวดาน้องหมา จากสาวออน น้องแปลบอก18 18มันนะ ได้บ่เนาะ18ได้อยู่แท้ ช่วงนี้เบิ่งหยังก็งามไปเบิดเว้ย <laughs> เนาะเนาะบัดนั้นเนาะ ประมาณนั้นล่ะ ดวงตา น้องขวัญก็หัวเราะอึกอักอึกอักมาโอ้ยพากันมาหัวเราะ คุณย่าจ้าป้านัทบอก สวัสดีทุกท่านนะคะจอดนะคะครับคุณย่าครับ โลกนี้สีชมพูเห็นไหมนี่ดอกสีอะไรป้านัทเนี่ย อ้าว ช่วงนี้ก็มีแต่คนชอบไปเบิร์ดคุณแล้ว ชอบไปไสล่ะ โอ้ยขวัญ พี่นึกหน้าขวัญว่าหน้าขวัญต้องเป็นแบบไหนมันก็เป็นจริงๆนะขวัญเอ้ยเหมือนตาเห็นเลยว่ะ ทำไมพี่เดาออกทำไมพี่ วาดโครงหน้าหนูออกวะ เอ๊ะแม่นยังกับจับวางซื้อเลขบ่ถือ เจ้าบ่เว้าให้หัวเนาะเอา เปลี่ยนกันตัวเนาะ คนมาเยือนต้องบ่ให้เจ้าบ้านหัวตัวเนาะแต่ตู้ข่อยไปกับว่าพวกเจ้าหัวอยู่ไหมเจ้าก็นั่งหัวอยู่บ่เศร้าอยู่ ชมพู่ไปเมิดปะนะปะนัดวะ <laughs> สวัสดีครับปนัดจากขวัญน้องแพรบอกว่าขวัญใจค่ะแค่นี้กัดได้หัวเลี้ยวพะนะ เว้ยสร้างว่าแหละมีแต่ตุ๊ดเต็มซอยพุ่นอยู่ไสล่ะ บ่ให้ได้หัวเนี้ยอยากหัวตาเศร้าไหมท่านได้หัวอยู่ สวัสดีน้องสาวน้องวิบวิบบอครับ